ย่าเหมี่ยวจะบอกว่ามีประโยชน์มากมายที่เรา connect กับ Higher Self ของเรา เวลาเรา connect กับ Higher Self สิ่งหลายๆอย่างน่ะที่มันเป็นความสามารถพิเศษอ่ะเราจะได้กลับมา เพราะว่าเหมือนกับเราไปเชื่อมต่อท่อพลังแล้ว ความสามารถแล้ว เราจะได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เวลาที่ Higher Self ให้ message หรือให้วิธีการในการแก้ปัญหา มันมาจากมิติที่สูง เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็จะเรียกว่ามีประสิทธิภาพ หรืออาจจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกว่าในมิติคิดของมนุษย์อย่างเรา แล้วการที่เรามี Higher Self เป็นพี่เลี้ยงเป็นไกด์อ่ะ เราจะรู้สึกว่าการตัดสินใจอะไรของเรา มันจะไปได้ถูกที่ถูกทาง เราจะรู้สึกว่าเรามีทรัพยากร โดยเฉพาะทรัพยากรที่เป็นสติปัญญาในการช่วยเราแก้ปัญหาและตัดสินใจ